นะครับแทงปลา ตีห้า มาดูระยะสั้นๆว่าจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้ก็ได้ไปเยอะแล้ว ทันไม่ทันค่อยว่ากัน นี่ได้มาแล้วตัวนึง ตัวไม่โตครับ ไม่โตเท่าไหร่คางดำ ปลาในถุง เพียบเลยนะ น้ำมันขุ่นนะคือการวิ่ง ช่อน นี่ปลานิลใหญ่เมื่อกี้แทงไม่โดน ขอก นี่ตัวใหญ่ นี่ไม่ทัน ใหญ่ ชักเกอร์ ไม่อยู่ ใหญ่ด้วย ให้เดินกลับอีกสักรอบครับทิ้งสักพัก สมวกมัน ห่างไป แทงไม่โดนเยอะหลายตัว ปลามันลงเดียว ตัวนึง ได้อยู่ อันนี้ตัวเล็กครับเดี๋ยวให้ดูผลงาน ในถุง สมองมันง้างครับ ไม่คมเลย นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ได้แล้วตัวใหญ่ครับ นี่ไซส์ใหญ่มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ไซส์สวยๆเดี๋ยวให้ดูผลงานนะ เดี๋ยวผมจะเดินกลับอีกรอบแล้วก็ผมปิดคลิปแล้ว ให้ดูผลงานก่อน ผมจะเดินกลับก่อนอีกรอบ นี่ครับ ดูปลาช่อน ช่อน ปลานิลไซส์ใหญ่ปลาบู ช่อนตัวนี้ก็เกือบเท่าเมื่อวานวันก่อน ช่อนตัวนี้ก็เกือบ น่าจะ เกือบ2 โลได้ปลานิลตัวใหญ่ ประมาณนี้ครับผม